วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านโพ อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา นายแพทย์ศรีศักดิ์ตั้งจิตธรรม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมคิกออฟ โครงการมอบของขวัญแก่ผู้สูงอายุ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีแห่งสุขภาพสูงวัยไทย ของเครือข่ายสุขภาพอำเภอบ้านโพ พร้อมด้วยรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา เจ้าหน้าที่กลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพ ผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ของเครือข่ายสุขภาพอำเภอบ้านโพ และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เพื่อคัดกรอง และประเมินสุขภาพผู้สูงอายุ เก้า ด้าน ให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพ ส่งต่อรักษา พร้อมทั้งมอบแว่นสายตาและผ้าอ้อมผู้ใหญ่ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนผู้สูงอายุ วิสิตกมลวนิช ตำบลบางขนาก อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา นางสาวฉัตรประอรนิยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา ต้อนรับคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานพื้นที่ต้นแบบดีเด่น ชมรมผู้สูงอายุ ด้านการแพทย์แผนไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศ นำโดย นายแพทย์ขวัญชัย วิสิทธานนท์ รองอธิบดี กรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก และคณะ โดยมีนายแพทย์ศรีศักดิ์ตั้งจิตธรรม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา ร่วมกับประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลบางขนาก พร้อมด้วยแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยว กลุ่มผู้สูงอายุ ชมรมผู้สูงอายุตำบลบางขนาก และเครือข่ายชมรมผู้สูงอายุได้นำเสนอผลการดำเนินงาน การดูแลสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย และการแพทย์แผนปัจจุบัน และลงพื้นที่เยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้สมุนไพร ชมรมผู้สูงอายุ ตำบลบางขนาก วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ตำบลดอนฉิมพลี อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา นายณัฐพงษ์สงวนจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา ต้อนรับคณะกรรมการตรวจเยี่ยม สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ตำบลดอนฉิมพลี อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา นำโดยแพทย์หญิงประนอมคำเที่ยง ประธานคณะตรวจเยี่ยม พร้อมด้วยนางสุภาพร การกวินพงศ์ นายกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขและคณะ เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน รับทราบปัญหาและวางแผนสนับสนุนการพัฒนา สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ให้มีคุณภาพ ประสิทธิภาพ และสมพระเกียรติ โดยมีนายแพทย์ศรีศักดิ์ตั้งจิตธรรม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา ประธานสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา หัวหน้ากลุ่มงานที่เกี่ยวข้อง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยว นายอำเภอบางน้ำเปรี้ยว สาธารณสุขอำเภอบางน้ำเปรี้ยว เข้าร่วมต้อนรับ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ตำบลโยธกา อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา นายแพทย์สราวุธ บุญสุข รองอธิบดีกรมอนามัย ประธานกรรมการคัดเลือกอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดีเด่นระดับชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาขาทันตสุขภาพ นำคณะกรรมการลงพื้นที่เพื่อประเมินผลงาน โดยมีนายแพทย์กสิวัฒน์ศรีประดิษฐ์ นายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกัน พร้อมด้วยรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา หัวหน้ากลุ่มงานและผู้เกี่ยวข้อง ร่วมให้กำลังใจ อสมดีเด่นที่เข้ารับการประเมิน การคัดเลือกอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดีเด่นระดับชาติ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ตำบลดอนฉิมพลี อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา นายแพทย์เอกชัย เพียรศรีวัชรา รองอธิบดีกรมอนามัย ประธานกรรมการคัดเลือกอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดีเด่นระดับชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาขานมแม่และอนามัยแม่และเด็ก นำคณะกรรมการลงพื้นที่เพื่อประเมินผลงาน โดยมีนางสุนันทาชนะวัน นักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญ ด้านส่งเสริมพัฒนา รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มงาน และผู้เกี่ยวข้อง ร่วมให้กำลังใจ อสมดีเด่นที่เข้ารับการประเมิน การคัดเลือกอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดีเด่นระดับชาติ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.